พลังประชารัฐระอุธรรมนัสเคลื่อนไหวประกาศตัวเป็นอิสระหลังจากบิ๊กป้อมยันเองธรรมนัสหลุดเก้าอี้รัฐมนตรี รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปติดตามดูกันเลย ข่าวการเมืองเรื่องไกล้ตัวเมื่อการเมืองอยู่รอบตัวคุณโดยร้านมายอง
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องมือสร้างอาชีพ ประกอบไปด้วยเครื่องครัวเตาแก๊ส เตาอบเตาปิ้งย่าง หม้อก๋วยเตี๋ยว ตู้กระจก เตาสเต็กมืออาชีพ ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน และอุปกรณ์ร้านค้า โต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้า เต็นท์ตลาดนัดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแบบครบวงจร พร้อมให้บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน ผ่อนสินค้าเพื่อเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่คุณต้องการได้ทันที เพียงบัตรประชาชนใบเดียวที่ร้านมายอง ใกล้บ้านคุณ
พลเอกประวิตรกล่าวยืนยันเองนะครับว่ายังร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน แต่จะมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีเพราะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนั้นหลุดจากตำแหน่งครับ โดยตำแหน่งนี้จะให้นายสันติพร้อมพัฒน์นะครับที่อดีตเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเสียบแทนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของร้อยเอกธรรมนัส โดยมีนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์มาแทนด้วยนะครับ ส่วนพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณที่เป็นน้องชายนั้นยังอยู่ที่เดิมในตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะพรรค รัฐบาลไม่เอาสันติเสียบแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร บิ๊กป๊อดยังอยู่นะครับชัยวุฒิได้นั่งรัฐมนตรี ส่วนธรรมนัสนั้นประกาศตัวเป็นอิสระไม่ขึ้นกับบิ๊กป้อมครับ โดยกล่าวให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ทะเลาะกับใคร ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ มานานมากพอสมควรแล้วและมันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร เมื่อนักข่าวถามว่าจำนวนสสที่มีมากกว่าของพลเอกประวิตรใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัส ยิ้ม และกล่าวว่าเดี๋ยวก็รู้ครับ นาร้อยเอกธรรมนัสกล่าวทิ้งท้าย เหตุการณ์พรรคพลังประชารัฐจะเป็นอย่างไร การจัดตั้งรัฐบาลจะระอุแค่ไหน เพื่อนๆชอบนะครับและคิดว่ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์ครับทางร้านมายองจะนำข่าวเหล่านี้ที่เป็นกอสซิปนะครับเข้ามา ฝากเพื่อนๆได้ติดตามนะครับฝากกดไลค์และแชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับของร้านมายองจะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ ข่าวการเมืองเรื่องไกล้ตัวโดยร้านมายองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ